สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโลกของดนตรี Black Metal นะคะ แต่ไม่ใช่แค่เรื่องเพลงอย่างเดียว
ครับผม
แต่เป็นมุมที่มันไปพัวพันกับเรื่องความรุนแรงจริง ๆ อาชญากรรม หรือแม้แต่อุดมการณ์สุดโต่งที่มันเกิดขึ้นนอกห้องอัดเสียงอะค่ะ
ใช่ครับ คือข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันก็มาจากหลายที่เลยนะ มีทั้งเหตุการณ์ที่ค่อนข้างสะเทือนขวัญในนอร์เวย์
ค่ะ
แล้วก็เยอรมนีหรือแม้แต่ในบ้านเราเองที่ไทยก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะลองมาทำความเข้าใจกันดู ว่าทำไมดนตรีแนวนี้ที่แบบว่าขึ้นชื่อเรื่องความสุดโต่งอยู่แล้วทั้งเนื้อหาภาพลักษณ์อะไรพวกนี้
อืมครับ
ถึงได้กลายเป็นฉากหลังหรือบางทีก็เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดความรุนแรงจริง ๆ ขึ้นมาได้
ครับผม มันเป็นแค่แบบว่า การแสดงออกทางศิลปะที่มันอาจจะเลยเถิดไปหรือมันมีอะไรลึกกว่านั้น
นั่นสิคะมีคำโปรยจากแหล่งข้อมูลที่เราดูมาน่าสนใจมากเลย ที่บอกว่าไม่ใช่ทุกเสียงกรีดร้องที่มาจากไมโครโฟน
บางเสียงมาจากมีดจริง กระสุนจริง เลือดจริง ฟังดูน่ากลัวนะ
ชวนคิดตามเลยค่ะ งั้นเราเริ่มที่นอร์เวย์กันก่อนเลยไหมคะ จุดกำเนิดเรื่องเฉาๆของวงการนี้เลยก็ว่าได้
ได้เลยครับ นอร์เวย์ยุคแรก ๆ นี่เรื่องเยอะมาก วงที่คนพูดถึงบ่อยสุดก็คงไม่พ้นเมแฮม
ค่ะ เคสเดทนักร้องนำที่ยิงตัวตาย
ใช่ครับ แล้วเพื่อนร่วมวงยูโรนิมัสเนี่ย ก็ถ่ายรูปศพไปทำปกอัลบั้ม Dawn of the Black Hearts
อือหือ ฟังดูก็สุดโต่งมากๆแล้วนะคะ
ยังไม่หมดครับ ตัว Euronymous เองสุดท้ายก็โดน Varg Vikernes สมาชิกอีกคนฆ่าตาย แทงไปตั้ง 23 แผล
โห ทำไมถึงรุนแรงกันขนาดนั้นคะ
มันมีเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวแล้วก็เรื่องอุดมการณ์ด้วยครับ แต่นอกจากเมแฮมเนี่ยยังมีเคสอื่นอีก อย่างฟอสมือกลองวง Emperor
อ๋อค่ะ ได้ยินมาเหมือนกัน
ครับฟอสเนี่ยฆาตกรรมชายรักร่วมเพศแทงไป 37 แผล แล้วก็มีเรื่องการเผาโบสถ์เก่าแก่ในนอร์เวย์อีกหลายแห่งเลย
การเผาโบสถ์นี่ Varg Vikernes ก็เกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวาร์กับเซมัสจาก Emperor ก็โดนจับเรื่องเผาโบสถ์เหมือนกัน
ที่น่าสนใจคือการกระทำพวกนี้ มันดูเหมือนจะถูกอ้างอิงถึงความเชื่อหรืออุดมการณ์บางอย่างนะคะ ไม่ใช่แค่แบบว่าทำไปเรื่อยเปื่อย
ถูกต้องครับ อย่างการเผาโบสถ์เขาก็อ้างว่าเป็นการต่อต้านศาสนาคริสต์กลับไปหาความเชื่อเพเกนโบราณอะไรแบบนั้น
หรืออย่างกรณีจอห์นเนสไวท์วง Dissection ที่สวีเดน อันนั้นก็เชื่อมโยงกับลัทธิ MLO ใช่ไหมคะ ที่เขาฆ่าตัวตายในวงเทียน
ใช่ครับ อันนั้นคือส่วนหนึ่งของพิธีกรรมตามความเชื่อของเขาเลย คือหลาย ๆ เคสในสแกนดิเนเวียยุคนั้นเนี่ย มันมีการอ้างอิงถึงอุดมการณ์จริง ๆ ไม่ใช่แค่การแสดง
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ลองขยับมาดูใกล้ตัวเราบ้าง ที่ประเทศไทยนี่แหละค่ะ
ครับผม
แม้ Black Metal ไทยอาจจะไม่ได้เป็นข่าวใหญ่ระดับโลกเท่านอร์เวย์ แต่ก็ มีเหตุการณ์รุนแรงที่เชื่อมโยงกับวงการนี้เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ที่ดัง ๆ เลยก็น่าจะเป็นคดีฆาตกรรมคุณสามงกายศรัทธา หรือ Avicii มือเบสวง Surrender of Divinity เมื่อปี 2014
อันนั้นสะเทือนใจมากเลยค่ะจำได้ว่าตอนนั้นเป็นข่าวอยู่พักใหญ่เลย
ครับ ผู้ก่อเหตุเป็นแฟนเพลงอ้างว่าที่ฆ่าเนี่ยเพราะผู้ตายไม่ซื่อสัตย์ต่อซาตาน
โห ฟังดูการตีความที่แบบว่าสุดขั้วมาก
ครับผม มันสะท้อนการยึดถืออุดมการณ์แบบส่วนตัวอย่างรุนแรง นอกจากเคสนี้ก็ยังมีข้อมูลอื่น ๆ อีกนะ อย่างเรื่องที่สมาชิกรุ่นแรก ๆ ของวง Necrosadistic Chaos ใช้ปืนยิงคนเสียชีวิต
ๆ อืม
หรือแม้แต่วง Vatra ที่เป็น Black Metal สายพุทธ สมาชิกก็เคยเข้าไปพัวพันกับคดีค้ายาเสพติด
อ้าว อันนั้นก็มีเหรอคะ แสดงว่าในไทยเนี่ยความเชื่อมโยงมันหลากหลายกว่าแค่เรื่องแบบอุดมการณ์ต้านศาสนาหรือลัทธิซาตานอย่างเดียว
ใช่ครับ มีทั้งแบบที่คลั่งไคล้ตีความอุดมการณ์ไปเองจนถึงขั้นก่อเหตุรุนแรง หรือบางทีก็เป็นเรื่องอาชญากรรมส่วนตัวที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาเพลงโดยตรงเลยก็ได้
มันก็ชี้ให้เห็นนะคะว่าความรุนแรงที่เกิดรอบๆวงการเนี้ยมันอาจจะมีรากมาจากหลายปัจจัยผสมปนเปกันไป
ครับผม ซึ่งก็นำเราไปสู่เคสที่เยอรมนีที่มีความซับซ้อนไปอีกแบบหนึ่งเลย
เยอรมนีนี่จะมีเรื่องของ NSBM เข้ามาเกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ National Socialist Black Metal
ชัดเจนเลยครับ NSBM นี่คือการเอาแนวคิดชาตินิยมขวาจัด พวกนีโอนาซี มาผสมกับดนตรี Black Metal วงที่ถือเป็นตัวอย่างสำคัญเลยคือ Absurd
อ๋อ วง Absurd ที่มีประวัติก่อคดีฆาตกรรมตั้งแต่ยังวัยรุ่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปี 1993 สมาชิก 3 คนคือ Hendrik Möbus, Sebastian Scharauschau และก็ Andreas Kirchner ตอนนั้นยังเด็กๆกันอยู่เลย ร่วมกันฆ่ารัดคอเพื่อนนักเรียนอายุ 15 ปี
แล้วเหมือนจะไม่ค่อยสำนึกผิดด้วยนะคะ
ใช่ครับ แทบจะไม่แสดงความเสียใจเลย พอพ้นโทษออกมาก็ยิ่งแสดงแนวคิดขวาจัดแบบชัดเจนมากขึ้นไปอีก
แล้วก็มีพี่ชายของเฮนดริกคือโรนัลด์โมพุสที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่แนวคิดนี้ต่อ
ครับ โรนัลนี่เปิดค่ายเพลงชื่อ Darker Than Black Records โปรโมทวง NSBM โดยเฉพาะเลย
เคยมีข่าวว่าถูกสอบสวนเรื่องความเชื่อมโยงกับองค์กรนีโอนาซี Blood and Honor ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็เคยมีภาพถ่ายทำท่าคารวะแบบนาซีในค่ายกักกันเอาชวิทซ์อีกต่างหาก
โห อันนี้คือชัดเจนเลยนะคะว่าใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือ
ชัดเจนมากครับสำหรับคนกลุ่มนี้ Black Metal คือเครื่องมือทางอุดมการณ์เลย เพื่อต่อต้านสิ่งที่เขามองเป็นค่านิยมเสรีนิยม ความหลากหลายทางวัฒนธรรม คือเปลี่ยนดนตรีให้เป็นช่องทางเผยแพร่แนวคิดการเมืองแบบสุดโต่งไปเลย
สรุปแล้วนะคะ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาทั้งในนอร์เวย์ไทยหรือเยอรมนีเนี่ยจะเห็นว่าหลายครั้งเลยที่เส้นแบ่งระหว่างดนตรี Black Metal กับโลกความจริงมัน เลือนรางอย่างน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ความรุนแรงในเนื้อเพลง บางทีมันก็กลายมาเป็นความรุนแรงจริง ๆ การต่อต้านสังคมในเชิงสัญลักษณ์ มันก็กลายเป็นการก่ออาชญากรรม หรือการเผยแพร่อุดมการณ์ที่อันตราย
มันก็น่าคิดนะคะ
ครับ มันเลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราคิดต่อว่าเมื่อการแสดงออกทางศิลปะ มันถูกเอาไปผูกโยง หรือบางทีก็หลอมรวมเข้ากับความรุนแรง แล้วก็อุดมการณ์สุดโต่งแบบที่แยกกันไม่ค่อยออกแล้วเนี่ย
ค่ะ
ไอ้เส้นแบ่งที่แท้จริง ระหว่างศิลปะที่เราก็อยากให้มีเสรีภาพในการแสดงออก กับความเป็นจริงอันตรายที่สังคมก็ต้องเฝ้าระวังเนี่ย
อืม
มันควรจะขีดไว้ตรงไหนกันแน่
เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ